โอ้ โหพี่น้องพี่น้องปอดปอดปลาดุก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 ครับปอด โอ้
เข้าเลยบลาบาดเนี่ย
เขาแล้วเขาแล้วเขาไปแล้ว
เอายกลาบาดนี่
ยก เลยป่ะ
ยกเลย
นี่ครับพี่น้องปอด
เจ้นี่
ปอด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 
ปลาดุกหลาปลาดุก
ปอด ปอดพวกนี้ปอด หลุดมาจะใส่ซอง สวัสดีครับ มื้อนี้พบกับผมครับเนมนอนนาครับผม มื้อนี้ ผมสิพาพี่น้องไปเอาปลาบืนครับ ปลาบืนได้หลายๆครับอยู่หน้าครับ ไปชมกันเลยครับ ก่อนสิไปชมกันกะเบิ่งบรรยากาศกันครับเดี๋ยวผมสิพาทัวร์เบิ่งบรรยากาศ น้ำเต็มหนองเลยครับ ฝนกระตกพายุเขาเบิ่งครับงามบ่ เบิ่งเนี่ยเบิ่งภูครับ ปาดภูงามอีหลีเนาะ อันนี้ก็วิวครับข้างหลังนี่ครับ งามบ่ครับผม นี่แหละครับหน้าผมครับอันนี้ นี่แหละครับบรรยากาศ นาบรรยากาศไทย เห็นเถียงผมบ่ครับทางพี่ ถ้าผู้ใดขึ้นฮอดบรรยากาศแบบนี้กะถ้าบ่มีโควิดกะ อยากให้พี่น้องกลับบ้านครับ กลับบ้านมาหาครอบครัวครับ ผมว่าการที่เฮาได้อยู่บ้านนี่มีความสุขที่สุดแหละครับ มีหยังให้หาหลายอย่างแฮงครับ บ่มีคำว่าอดตายครับถ้าผมเข้าไป ในเมืองเนาะถ้าผู้ใดด่าผมลาวหรือ บ้านนอกจังซี้ผมก็ยังดีใจเด้ครับ ที่ผมได้เกิดมาเป็นคนอีสานผมภูมิใจแฮงครับผม ปลาครับ ไปเบิ่งนำกันเลยครับ เบิ่งวิธีหาปลาบืนครับ พี่น้องครับ มาเบิ่งอันนี้ครับ พี่น้อง ปลาขึ้นครับพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เห็นตัวปลาบ่นั่นครับ ปลา โอ้ลมลมลมครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง เห็นยังบ่เนาะ ลงไปเลยครับ
เห็นบ่
บ่เห็นจักตัวคุณครับพ่อผมอยู่ฟังนะคุณครับ
มันลงไปเบิดบอกโอ๊ยเธอไปเหยียบมันก็แม่นนั่นแล้ว เดี๋ยวสิ
เหยียบบ่ได้ครับพ่อผมว่าเหยียบบ่ได้ครับ
มันกลับมาหาพ่อเบิดแล้วมันลงมาพี่
ไปเบิ่งทางบุญเลยครับพ่อนี่ครับนี่
เธอสิไล่ลงมาบ่
พี่น้องครับ นี่ครับเขาเอิ้นว่าปลาขึ้นครับนี่ ปลาดุกด้วยครับนี่บ่ได้เฮ็ดหยังเลยครับนี่ เดี๋ยวผมเอาตะกร้าไปห้องก่อน
ปุ๋ยพ่ออยู่หันเด้อ ไม่ถูกพาย
นี่ครับเอาหยังก็พ่อ
ถุงปุ๋ย
เอาถุงปุ๋ยครับพี่น้อง เอาถุงปุ๋ยลงมาให้พ่อ พ่อเฮ็ดหยังอยู่พ่อ
โอ้ยพ่อโตงไว้แล้วมันสิลงมันสิลงเบิดเธอสิโตงบ่
แมนแมน เดี๋ยวผมสิโตงครับนี่อู้มึงเนี่ยพี่น้องพี่น้อง
เออมันถือมันเข้ามาแล้วโพนมันเต้นยามีแต่ตุ้ยไง
มึงเนี่ยครับ มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย
ถ้าบ่เฮ็ดจังซี่ก็บ่ได้
อ๋อมึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย มึงเนี่ยมึงเนี่ยพี่น้องอ๋อ
พุ่นน่ะมันเต้นขึ้นบางยาหลายหลายผุดปลาดุกมีแต่ปลาดุกตัวใหญ่
เอาไตทอครับเห็นได้เพชรจังไหนนี่
เฮ็ดจังไดก็ได้บ่เฝ้าเอาเด้เอาออกบ่ได้เด้นี่
เอาออกคือมันลงมาใส่เล่นมานะครับ
มันหูจักคือหยังนี่เฮาเอาออก พุ่นมึงแน่พุ่นปลาดุก ปลาดุกทั้งเบิด
เดี๋ยวถาเดี๋ยวถาเบิ้งถารุ่น
มาเด้อ
พ่อจะไปไล่บ่
เออเธอจับไว้ได้บ่
ได้เดี๋ยวนั้นจับไว้
เออเอา
ครับพี่น้องจับอันนี้ไว้จังซี่ครับนี่ เห็นบ่ครับนี่
เด้อบาดนี้เด้อ
เบิ้งได้พอผมสิไล่ครับพี่น้อง
หาเมืองบาดนี้
หาเบิ้งครับพี่น้อง พ่อมันบ่หลุดมันออกกันบ่นี่
บ่เพราะเธอห้ามอันนั้น
หามปล่อยมันบ่
ห้ามปล่อย
ปอดมาแล้วครับพี่น้อง หาเบิ้งหาเบิ้งหาเบิ้งตรงนี้เลยครับนี่
ถ้าเมืองบาดเอานี่ละ
ลุ้นน้ำกันครับ ลุ้นน้ำกันครับ
ลุดมันสิมีจักโต เอาไปยังสั้นละ
มันบ่โดดออกขางนี้บ่วะ
บ่ โดดไปยะ พอมึงอยู่ เดี๋ยวลอง
อู้อู้มาแล้วครับพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ต่ำตึกตึกเลย อู้อู้พี่น้องพี่น้องมึงนี่ปัดปัดปัดมาเบิดมาเบิดมาเบิดเลยมาเบิดเลยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง เขาคนมือผม
เอายกละบาด
ยกยกยกเลยป่ะ
ยกเลย
นี่ครับพี่น้องเอาพ่อ
มันบ่อยู่บ่มันขึ้นกับมีกะยามัน
ปาดครับพี่น้องเออมึงเนี่ยครับ มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ยปอด
มึง
ปอดอะไรบ่ ปอด มึงเนี่ยข้าวเดียวครับวันนี้มึงเนี่ย เอา
ปลาดุกไปใส่เบิดล่ะโมมันเต้นขึ้นเบิดเลยเด่น
ลุ้นน้ำกัน ปลาดุกก็มียักตัวเลยบ่พ่อ
นี่ อยู่ในนี่ละ เดี๋ยวพอสิเอาไหม เอาเทก่อนเนาะ
เทก่อนครับนี่ครับพี่น้อง
เอามาเทดิ
เดี๋ยวพ่อ เอาอันนี้ตันไว้จะเข้ากัน
เอาเทลงหั่นก็ได้
นี่ครับนี่
เทลงหั่นละเอา
นี่ครับ
เทลงหั่นซะก่อน พ่ออยากตั้นไว้อยู่
มึงนะครับนี่มึงนี่คุณนะ
ปลาดุกไปใส่เบิดล่ะ
ปลาดุกนี่ตัวเดียวนึงไหม มึงนะครับ
โอ้ไปใส่เบิดล่ะ
มันไปใส่เบิดพ่อ นี่แหละครับ เบิ้งสีเฮ็ดเอานี่ครับ เบิ้งนี่ถุงผมครับอันนี้ ได้หดกบครับ กบนี่ครับตัวกบ กับปลาดุกพร้อมพ่อเราบอกว่าปลาดุกนิดนึง
พ่อปล่อยมันหลุดมือพ่อ
ครับ ไปครับ
เอามันไปใส่วะ
จังไหนกับเบิ้งน้ำกันต่อเนาะครับเนาะ
ปลาดุกไปใส่ ปลายังล่ะ
เห็นปลาปะครับพี่น้องย่านี่
พ่อส่วนไปได้เด้นี่
มาแล้วครับพ่อผมกำลังมา
มันหันมันบ่เข้าล่ะ เอาไหมเอาวิธีไป
มาลุ้นน้ำกันครับบานนี้สวนขึ้นครับ หาเบิ้งโตปลาด้วยครับมันจะเป็นยังไง
โอ้โห มีพอโตอยู่บ่ล่ะ
ว่านปลาคออยู่นี่อยู่ได้พ่อ
เห็นอยู่บ่
บ่
มันอยู่นี่ล่ะ นั่นปลาเห็นบ่
นี่ครับเห็นบ่ปลาครับปลาเบิ้งครับเบิ้งปลาครับ อู้ อู้ อู้พี่น้องพี่น้องปอดปลาดุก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 ครับปอด อู้
เข้าแล้วบ่ลาบัดเนี่ย
เขาแล้วเขาแล้วเขาไปแล้วปอด อู้
เป็นไหนเอ้า
นี่ครับนี่ครับเดี๋ยวผมถือซอยผมกัน
หมอพ่อเอาออกไปได้อยู่
ปอด มึงนะครับปอดเอาขึ้นมาฟังครับเอาขึ้นมาฟัง ปอด อู้ อู้ปลาคอใหญ่
โอ้ย วางบ่ได้ครับ
วางบ่ได้บ่วางบ่ได้บ่
วางบ่ได้
วางนี่คือไป
วางนี่คือไปครับ
มึงนี่ครับปอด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 ไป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 แล้วไปแล้ว อู้
นี่ดิ
อู้ ปอด เดี๋ยวพ่อยังไฟใส่พ่อ มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ยปลาดุกมึงเนี่ยปลาดุกจักตัวนี่
สองบ่
สองตัว
มึงได้พอเอาเนื้อมาใส่ก่อน
เบิ่งครับปอดนี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อเทเลยครับนี่
นี่
เบิ่งนะครับหลายบัดนี้
เทลงนี่ซะก่อน
ปอดเทลงนี่ซะก่อนครับ มึงเนี่ย ต้องเบิ่งจังซี่เด้อู้เหลืองครับ ปาดเหลืองแฮง บ่แม่นตัวนี้บ่พ่อเฮ็ดหลุดมือ
ตัวนี้ล่ะพอเห็นหลุดมือ นี่ดิตัวพอได้หลุดมือ
ปาด นี่นะครับ ปูนนี่เขาก็ลาดไม้เลยครับเป็นทาง อู้ปลาคอ นี่ครับปลาช่อนครับปลาช่อนเรียกอย่างหนึ่งว่าปลาช่อน
ปลาเค็งอันนี้
อันนี้ปลาเค็งครับ หรืออีกว่าหนึ่งว่าปลาหมอเนาะ
อันนี้ปลาดุกน้อย
ปลาดุกน้อยครับอันนี้ อันตรายนะครับมีเงียงมันต้องจับให้เป็น จับจังซี่เนาะ นี่เนาะอันเงียงมันอันตรายนี่
นี่ดิ
นี่ครับหักเงียงมันออก เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกหม่องนึงครับ ว่าสิมานบ่มานมื้อนี้ ไปเบิ่งนำกันเลยครับ นี่ครับอันรอบแรกนะครับ อู้อันนี้เบิ่งว่าอย่าฟ้องยิงใส่ เบิ่งครับมีแต่ปลาเข็งทั้งนั้นเลย
ปลาเข็งมีปลาดุกตัวหนึ่ง
ปลาดุกพร้อมตัวนึงนี่ครับจับปลาดุก อู้ระวังเด้อระวังเด้อ อู้เบิ่งนี่ครับเบิ่งนี่เบิ่งนี่อ๋อ ปลาเข็งกับตัวใหญ่
ใหญ่เด้ปลาเข็งมันขึ้นมาไข่เนาะ
นี่ครับหักเลย
ปลาดุกอันนี้พอดี ปลาเข็งอันนี้ เอาลงจังซี่โลดเป็นหยัง
เท่บ่
บ่เทแล้วเอาคอยเอาปล่อยเอาลง
ครับ
บ่ได้เนาะ มันอยากปักมือพอ
จังไดก็ไปเบิ่งนำกันเลยครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปหาบัดนี้ครับ
ตัวใหญ่ดีเด้ ตัวใหญ่
อากาศก็ดีครับ ฝนตก อันนั้นก็หลายเนาะปลาซิวไหม
กุ้งพร้อมนะ
กุ้งพร้อมครับทั้งกุ้งทั้งปลาซิว
มีอยู่บ่กุ้ง กุ้งบ่ทันขึ้นมาฮอด
กุ้ง บ่ทันฮอดดอกกุ้งแต่ว่าเห็นอยู่ตัวหนึ่งสองตัว ไปครับไปลุ้นนำกันต่อครับผมอาจจะเสียงดังจักหน่อยเนาะครับเนาะ
โอ้บ่ได้ครับ มีก็มีอยู่นี้นี่
นี่เลยครับ น้ำมันอยู่แล้วเนาะพ่อเนาะ
เออน้ำมันอยู่นะ
นี่ครับ ถ้าเป็นจังซี่นี่บ่ได้ แต่ว่าอีปูตักเอาอยู่เด้พ่อ ลองตักเบิ่งหน่อยนะ อันนี้พ่ออันนี้
เดี๋ยวขอมือก่อน
นี่เด้ครับพี่น้องเห็นปลาบ่ เห็นบ่ครับนี่ โอ้นั่นๆไปแล้วครับ
ป้ายังล่ะ
ปลาขี้เดือด
เมืองพอเมืองกันนะ
โอ้หม้อวานปลา
น้ำมันอยู่หลายๆ จะปักอันนั้น
ได้ปลายังพ่อ
<laughs> มันขึ้นไกลเลยครับ
ได้แต่ปลาขาว
นี่น้ำมันอยู่นะ
นี่ครับ
แต่เก่าเอาอยู่นี้แต่เก่า ไปเอาหมองไหม
เดี๋ยวมองไหมครับ น้องครับ เบิ่งอันนี้ครับนี่
มันขึ้นน้ำทางเนี่ยไปเก่ง
มันขึ้นนำทางครับพี่น้อง หาเอาแนวตักเอาเนี่ยครับ นี่ครับ
มันปักมือ
มันปักมือครับบ่ได้ใส่ถุงมือพร้อม
นี่เป็นเมืองทองเฮามันหล่นหรอบ่ล่ะ
เดี๋ยวย่างให้เบิ่งทอเฮาก่อนครับ พ่อนี้บ่ได้เอาอันกระยางมาเด้
เออก็อยาก
นี่ครับทอครับพี่น้อง เห็นปลาเค็งบ่พ่อ เห็นเลยครับปลาเค็ง เดี๋ยวไปเบิ่งกัน ใกล้ๆเลยครับว่าตัวใหญ่ปานใดตัวใหญ่ นี่ครับ เห็นบ่ครับ ตัวใหญ่เติบครับอู้มื้อนี้ปลาขึ้นหลายแฮงเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยฝนมันแห้งเนาะ
อันนี้ก็มันยุ่งมายางอยู่เอามาฝากนี่ไว้ก็ได้อันนั้น
พอเสียไปไว้ในรถ
ไปครับ ไปลุ้นน้ำกันต่อ พ่อผมลงไปเอาผมครับ เห็นบ่ครับ ย่างลงไปมึงนะครับโอ้มืนไปเลยครับ สั้นกับสั้น
พัดมันครับ
เป็นจังไดพ่อ
มันลุกแหละ
เบิ่งครับน้ำครับเบิ่งน้ำความแห้งของน้ำ อ๋อ เนี่ยอ๋อเนี่ย แห้งขนาด ว่าสิมาจอบปลาบืนครับ โอ้โหครับปลาทั้งหมดมันเป็นปลาหยาเนาะพ่อเนาะ เบิ่งนี่ครับพี่น้อง อ๋อโอ้
โอ้
นู่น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  นี่ครับ
เสียบกับโค้งกันลงอยู่ลางๆ
ทอเก่าครับที่เขาเอาครับ ปลาบาทแรกครับมาลุ้นน้ำกันครับว่ามันจะเป็นยังไง ให้พี่น้องลุ้นกันก่อนเนาะ มีอยู่พ่อ เห็นไหมครับพี่น้องวันนี้ครับวันนี้ ลงเลย มันมีปลาซิวหมกลายนี่ครับ ปลาซิวก็มีครับ เบิ่งเกียร์ครับเกียร์เห็นไหมครับเกียร์โดด ดองดองอยู่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันทางคุณเลยครับ พี่น้องครับ ทางทอครับ เห็นไหมครับปลานี่ครับมันกำลังบืน เห็นไหมครับทดสอบสายตาครับปลาเค็งครับอันนี้ เดี๋ยวผมจับเอาเลยครับ ผมสิจับตรงสีเลยครับพี่น้องบีบหัวมันไว้ บ่ไปใส่ครับ
นี่เดี๋ยวใส่กระยังเลย
นี่ครับหมองเกาเลยครับ นี่ครับ ใส่กระยังไว้ครับอันนี้
ใส่กระยังไว้
นี่พอมันเข้าเลย
เฮ้ย เข้าระบบได้นี่
เห็นไหมครับเห็นไหมครับพี่น้อง มึงเนี่ยมึงเนี่ย
เข้าเลยนี่
มึงเนี่ยมึงเนี่ยครับ
เข้าไว้เถอะเนาะ
เข้ามึงเนี่ย ยังไฟใส่บ่เห็นเลยครับ
เออ
ไปครับเดี๋ยวผมจับไว้คือเก่าครับเดี๋ยวให้พ่อไปพ่อสิใส่สูตรปิดท่อบ่บัดนี้
สิปิดทอปิดทอล่องมึง
ไปเลยครับ ไว้ยังสิน้ำเริ่มค่อยลงแล้วจังหน่อยแล้ว เดี๋ยวเพิ่นสิปิดน้ำฟังทางพุ่นครับได้ยินเสียงน้ำบ่เนาะพุ่น ไปฮอดแล้วครับ ปิดแล้วครับ ปิดน้ำแล้วน้ำเศร้าไหลแล้ว พ่อสิไล่ปลาอันบ่บัดนี้
ไล่ตัว
นะครับมาลุ้นน้ำกันครับรอบนี้อาจจะบ่หลายคือรอบเมื่อกี้นี้เนาะ นี่ครับเห็นหัวบ่ครับพี่น้อง เห็นหัวบ่ครับเนี่ยไปแล้วไปแล้ว เห็นบ่เห็นบ่ครับ มึงครับ
สูตรปิดน้ำสูตรนี่
อู้ มาเกียดมาเกียด มึงเนี่ยครับมึงเนี่ย มึงเนี่ยมึงเนี่ยปลาซิวมึงเนี่ย มึงเนี่ยมึงเนี่ยแดงๆมึงน่ะมึงน่ะมึงน่ะ มึงปลาซิวเลยครับ บางทีไหลป่าอุ้ยนี่พ่อ เห็นบ่ครับเห็นบ่ครับเห็นบ่มันบ่อยากมา มันบ่อยากมาเนาะเห็นบ่เห็นบ่ครับ
มันอยากขืน
มันอยากขึ้นครับ
อ่ะพอละ
กวดเข้ามา
พอละล่ะ
อู้หลายอยู่ มึงนะครับหลายอยู่เด้นี่
เบิ่ง
ปอดหลายอยู่เด้นี่ปอด
หลายอยู่บ่ครับ
หลายอยู่หลายอยู่
มันมีปลาดุกเนาะ
อุ้ยปลาดุก
ปลาอย่างเนี้ยอันนี้ จะปลาเข็ง
ปลาเข็งทั้งนั้นเลย เบิ่งครับ ปอด อันนี้ไปเปิดไว้อยู่บน ดูพอจะไปเปิด
ต้องเปิดก็ได้
อู้มีแต่ปลาเข็งใหญ่ๆไหมมึงเนี่ย ปอด บัดนี้ก็สิเอาไปเข้าถุงแล้วครับบัดนี้
เอาถุงนอกพุ่นนะ นี่ ตัวปลาเข็ง
โอ้เบิ่งเนี่ยครับท่อเดียวกระดอกกระเดี่ย มึงเนี่ย เดี๋ยวสิไปย่างหา ปลาขึ้นอันน้ำไหนาครับบัดนี้ จักสิเป็นจั่งใดเนาะ เดี๋ยวก็จั่งไปลุ้นนำกันครับ ปลาซิวเนาะพอนั่นเนาะ
อืม
ไป ครับบัดนี้ นี่ครับพี่น้อง อันนี้นี่ของแท้เด้ครับ บ่แม่นธรรมดาเด้ครับนี่ น้ำมันไหลครับพอผมก็เอาทรายไว้ครับ
ไม่ใช่
นี่ครับ ของแท้เด้ครับนี่ จับมือซ้ายนี่เป็นจั่งใดเนาะ พี่น้องครับมือซ้ายบ่ไหวครับต้องมือขวาครับเท่านั้นครับ
มาขอจับเอา ได้บ่
ให้จับก็ได้ขอแต่ว่ามือมันแข็ง นี่ ไปครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งปลาซิวครับ เอามันบ่ได้ครับแต่ว่า สิมาถ่ายซื่อๆครับ มึงนะครับพี่น้องอ๋อมึงเนี่ย มึงนะครับ ทดสอบสายตาหน่อยเด้อ มันกำลังสิขึ้นบ่พอนี่
เออสิไปเห็นหน้าเฮา
เห็นบ่ครับนี่
นี่ปลาคอใหญ่บ่
หาปลาคอใหญ่บ่
คุณแล้วทั้งหมดน่ะปลาคอใหญ่ก็มันจะค่าอยู่เทิง
ไปไหมพ่อนำก่อนเลย มึงนะครับมีแต่ปลาซิวเด้อมึง
หลายแล้วปลาซิว
อ๋อหลายแฮง
ปลาซิวเมียใครเลย
ซิวอ่าวใหญ่เนาะ
เอาถือโต๊ะ
ไม่ถือจักตัว
หลายครับปลาซิว
นะครับกินกุ้งครับพี่น้อง
กินหอดกุ้งคุณนี่
ไหนใส่กุ้ง โอ้มือจับแมงแคงมาครับนี่
จับกุ้งกินกุ้งมาเลย
นี่ครับจับกุ้งได้กุ้งกินกุ้ง อู้น้ำครับพี่น้อง บักแห้งเลยนี่
นี่กุ้งหลายครับ แม่โตกุ้งมันขึ้นเห็นบ่
เห็นบ่ครับพี่น้อง
พี่น้องเห็นบ่เนี่ย
เห็นกุ้งมาจับเลยว่า นี่ครับ นี่กุ้งครับอันนี้
ยำเลยนี่
นี่ครับ
จับอีกก่อนนะ นี่ นี่
โอ้มีแต่กุ้งครับ
กุ้งน้ำมันนี่ตัวนี้แห้งใหญ่ครับ นี่ นี่ไงตัวนี้
โอ้มึงนะครับพี่น้อง
ไป
ยำเลยพ่อนี่ครับ
ไป
มันมีสารพิษครับ
ตรงนี้ ปลอดภัย
ครับพี่น้อง หาน้ำกันครับ
โอ้เห็นได้ละตัวหนึ่ง
โอ้
เห็นบ่ปลาดุกปลาดุกเห็นไหม
ปลาดุกครับพี่น้อง นี่ครับปลาดุกครับพี่น้องปอดโอ้ปลาดุกยังไงเด้อนี่ ปอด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 
ปลาดุกหลาปลาดุก้
โอ โอ้
น้ำมันจากเศร้าไหลมันหลด ลงมา
โอ้ระวังเด้อพ่อระวังเด้อระวังเด้อ นี่นี่ ปอดพี่น้อง
โอ้
อู้อีดอยู่บ่นี่
อันนี้หลาไม่ยังส่วนนวมๆเลย
อยู่ในน้ำบ่
จักแล้วเห็นแต่ส่วนนวมๆ นั่นเด้
เห็นบ่ครับพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
ปลายังอันนี้
โอ้เบิ่งหัวมันหลด มันดูดมาแห้งโพดเลย
มันปลาดุกหมดละมึงกันนะ
ระวังเด้อระวังเด้อพ่อเห็นบ่ครับพี่น้องโอ้ปลาคอปลาคอครับ
โอ้ปลาคอปลาคอ
ปอด จับรถพ่อ นี่ละนี่ละ โอ้
มีอีกบ่
โอ
มันสุดนี่ได้เหรอ
้ปอดมันมีแต่ลูกนี่แหละ นี่ครับลูกนี่ ปอด บ่มีอีก
ขึ้นมาล่ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งน้องกันไกลๆเลยครับ โอ้นี่ครับพี่น้อง ปอด
เพราะว่าอยู่
นี่ครับมันเป็น น้ำมันสิไหมครับมันเป็นห้องน้ำครับ มันขึ้นมาจากไหนา ไหนาผมครับนี่ว่าสิย่างไปเถียงนี่ครับนี่ โอ้ขึ้นมาแต่ไหนานี่ครับน้องใหญ่อยู่หั่น โอ้เบิ่งเด้อเดี๋ยว พี่น้องเบิ่งก่อนเดี๋ยวพ่อ
ตัวใหญ่ได้หลังนะ
เบิ่งนี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่ ปอดปลาดุกใหญ่ โอ้ระวังระวังเบิ่งเงียงมัน โอ้ ใหญ่อีหลีเนาะพ่อได้ยกเบิ่งกันนะ ป๊อดบ่เห็นพ่อปิดไฟ นี่ครับ ป๊อดปลาดุกใหญ่ ใส่เลยพ่อ ใส่นำกันเลยครับปลาดุกใหญ่
ใส่โลดแล้วนี่เดี๋ยวปลาคอก่อน
เบิ่งครับปลาคอ จะขีดเนาะอันนี้
มันบ่หลายละ
ปลาช่อนครับอันนี้ปลาช่อนเบิ่งนี่ครับ ป๊อด มาแล้วเนาะบ่มีผู้ใดมาเบิ่งห้องนี่ มันออกคู่ปีอยู่ มันขึ้นคู่ปีเลยห้องนี่ มันสิไปหนองทางพุ่นครับ มันมีหนองอยู่ครับทางพุ่น
เออมันสิบืนขวมโน่น
โอ้มันขวมโนนขวมโนนบ่ได้แต่มันมีลูกน้ำ นี่ครับเถียงผม ไฟกำลังแจ้งๆครับเห็นบ่ครับนั่น เดี๋ยวจังได๋ก็ไปเบิ่งกันอยู่เถียงพุ่นละครับเดี๋ยวสิเทออกมาให้เบิ่งอยู่ครับ นี่ครับ เบิ่งครับเทแบบรวดเร็วเลยครับป๊อด ป๊อดเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยป๊อด หลุดมาแต่ไสสองตัวนี่ใหญ่กว่าหมู่เลย เบิ่งเนี่ยครับพี่น้อง ป๊อด
โอ้ออกยากแท้เนาะอัน
เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่เบิ่งนี่ป๊อดเบิ่งปลาดุกตัวนี้ เบิ่งปลาดุกตัวนี้ป๊อด ปลาคอพร้อมมึงเนี่ย
ได้ปลาดุกโตว่ะ
ปลาดุกจักตัวพ่อ
ครับ
หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันอยู่ซื่อก่อนอยู่บ่ล่ะ
นี่บ่
หนึ่ง สอง
ที่บ่
สาม สี่
ที่โต
สี่ตัวครับ เพราะบ่แม่นได้หลายกว่าหั้นอยู่นะ
พ่อก็ว่าอยู่
ห้าตัว
แม่นบ่
ห้าตัวนั่นดิ ป๊อดมึงเนี่ยครับมึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย ป๊อด ดินยาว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 อยู่เนาะมึงเนี่ยกระดอกกระเดียเนาะ
อึ้งก็ได้
อึ่งก็มีครับอึ่ง
อึ้งแม่ไข่
อึ่งครับอันนี้ อึ่งหยังแน่เนาะพ่อนี่
อึ้งหยังพ่อไป
หลายอึ่งแห้งครับ
มึงยาหัน พ่อเราไปเห็นปลาขึ้น
นี่ครับ
เศร้าเอาหอนอึ้ง
เบิ่งครับเบิ่ง
เป็นจังไดวะ
พ่อสิเอาเขาไว้บ่
พ่อสิเอาแต่ปลาดุกกับปลาคอแล้วเขาไว้
เบิ่งครับ ป๊าด โอ้เรื่องสิเลย
ก็สิจังสี่ตัว
ปลาดุกจักตัวพอวะ
ครับ
นี่เด็ดตัวหนึง เบิดแล้วครับปลาคอพ่อ อันนี้พ่อปลาดุกห้วยได้หลายอยู่ที่ปลาดุก
นี่
ไปครับ มื้อนี้ก็
อันนี้
เดี๋ยวผมก็สิไปตึกสะดุ้งต่อกับพ่อ
ไปแล้วอีปูไปแล้ว
นี่คือปลาดุกกับปลาค่อครับ สรุปผลมื้อนี้ อันนี้อีพ่อไปก้านแต่ก่อนนั่นเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยขอไปเอามาตอนไปเอาอื่นเนาะ
อู้อิหยังอันนั้นคือที่ออกจั่งซั้น
เพราะมันมีขี้เหงื่ออยู่ในหัน
ไปครับพี่น้อง จั่งใดคลิปนี้ก็ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้ผมกับพ่อก็สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวนะครับ สวัสดีครับ เนมนอนนาครับผมนี่ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สิไปยกยอครับ เดี๋ยวสิยกมาให้สู่พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ
ไปหน้า